โรงเรียนนาจะหลวย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 เสนอ
น่าจะรวยสถาบันสูงส่ง จะดำรงคงอยู่คู่ชาติไทย พัฒนาการศึกษาให้ก้าวไกล สร้างชีวิตใหม่ให้เยาวชน
ผลการดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2556
สถาบัน
ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนนาจะหลวย ตั้งอยู่เลขที่ 160 บ้านกลางเมือง หมู่ 11 ตำบลนาจะหลวย อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี สหวิทยาเขต 6 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2520 มีบุคลากรทั้งสิ้น 69 คน นักเรียน 1,463 คน ปัจจุบันมีนายสุรชัยพันธ์โสรีดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายจำลองทุ่นทองดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไปและกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน นายวินิตบุญลือดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นางนิธิวดีวรเดชดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลและงบประมาณ ปรัชญา กัญญานการีกัญญานัง ปาปการีจะปาปกัง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คติพจน์ ธัมโมสุจินโน สุขมาวหาติ ธรรมที่ปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ คำขวัญ เรียนดีสามัคคีมีวินัยใฝ่คุณธรรม อัตลักษณ์ พัฒนาทักษะชีวิต รู้คิดจิตอาสา เอกลักษณ์ วิชาการเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม นำวิถีพอเพียง วิสัยทัศน์ ภายในปีการศึกษา 2558 โรงเรียนนาจะหลวย จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิต รู้คิดจิตอาสา ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพัฒนาคุณภาพสู่มาตรฐานสากล
น่าจะรวยสวยความงามธรรมชาติแต่ง คือถิ่นพำนักหักแพงของหมู่เฮาชนเผ่าชาวนา อยู่ติดชายแดนเขมรไทยลาวทิวเขาสุดตา สามเหลี่ยมมรกตล้ำค่า เหมือนชายคาโอบอุ้มคุ้มภัย ไปอยู่ใส
มาตรฐานที่ 1 ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดีและมีสุนทรียภาพ โรงเรียนมีการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาให้มีการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการพัฒนางานโภชนาการ โครงการส้วมสะอาดปราศจากเชื้อโรค โครงการส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียน ส่งเสริมวัฒนธรรมการขับขี่อย่างปลอดภัย โครงการธนาคารขยะรีไซเคิล โครงการปรับปรุงซ่อมแซมระบบไฟฟ้าในห้องเรียน อาคารเรียน และห้องสำนักงาน โครงการส่งเสริมความประพฤติและระเบียบวินัยของนักเรียน โครงการต่อต้าน ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศ ด้านกีฬาและวิชาการ โครงการทดสอบสมรรถภาพทางกาย โครงการแข่งขันกีฬาภายใน ฟ้าชมพูเกม โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศของนักเรียนทั้ง 8 กลุ่มสาระ กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันคริสต์มาส จากการดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้มีการกำหนดค่าเป้าหมาย และตัวชี้วัดความสำเร็จไว้ก่อนล่วงหน้า โดยผู้รับผิดชอบให้สอดคล้องกับค่าเป้าหมายของสถานศึกษาที่กำหนด ส่งผลให้มีผลการประเมินมาตรฐานที่ 1 ในระดับคุณภาพ 4 แปลความหมายได้ดีมากมาตรฐานที่ 2 ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ โรงเรียนมีการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาให้มีการจัดกิจกรรม โครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โครงการส่งเสริมกลุ่มอาชีพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการการประกวดโครงงานการส่งเสริมวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโครงการปัจฉิมนิเทศนักเรียน กิจกรรมคนดีศรีนาจะหลวย กิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธง กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมอาสาพัฒนา กิจกรรมอนุรักษ์ พัฒนาเขตพื้นที่รับผิดชอบ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน จากการดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้มีการกำหนดค่าเป้าหมาย และตัวชี้วัดความสำเร็จไว้ก่อนล่วงหน้า โดยผู้รับผิดชอบ ให้สอดคล้องกับค่าเป้าหมายของสถานศึกษาที่กำหนด ส่งผลให้มีผลการประเมินมาตรฐานที่ 2 ในระดับคุณภาพ 5 แปลความหมายได้ดีเยี่ยม มาตรฐานที่ 3 ผู้เรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รักเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาให้มีการจัดกิจกรรม โครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการปรับปรุงพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา โครงการส่งเสริมรักการอ่าน กิจกรรมงานสัปดาห์ห้องสมุดมีชีวิต กิจกรรมตอบคำถามประจำเดือน กิจกรรมป้ายนิเทศประจำปี กิจกรรมตอบปัญหาสารานุกรม กิจกรรมการเปิดดิกชันนารี โครงการจัดซื้อวารสาร โครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา โครงการปรับปรุงห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการออมทรัพย์โรงเรียน โครงการสหกรณ์โรงเรียน กิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาโครงงาน กิจกรรมรักการอ่านโดยครูที่ปรึกษาทุกระดับชั้น กิจกรรมตอบปัญหาสารานุกรมไทย โครงการเตรียมความพร้อมสู่มหาวิทยาลัยจากการดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดแผนงาน โครงการ โดยกำหนดให้ใช้วงจรคุณภาพ PDCA อย่างครบถ้วนในการดำเนินงาน ให้มีการรายงานผลการดำเนินงาน และมีการสรุปรายงาน โดยเปรียบเทียบผลการดำเนินงานกับค่าเป้าหมาย และตัวชี้วัดความสำเร็จที่กำหนดไว้ล่วงหน้า และให้นำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งผลให้มีผลการประเมินมาตรฐานที่ 3 ในระดับคุณภาพ 4 แปลความหมายได้ดีมาก มาตรฐานที่ 4 ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ ตัดสินใจ แก้ปัญหาได้อย่างมีสติ สมเหตุผล โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาให้มีการจัดกิจกรรม โครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทั้ง 8 กลุ่มสาระ กิจกรรมงานสัปดาห์ห้องสมุดมีชีวิต กิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาโครงงาน ซึ่งโรงเรียนได้ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดแผนงาน โครงการ โดยกำหนดให้ใช้วงจรคุณภาพ PDCA อย่างครบถ้วน โรงเรียนได้มีการกำหนดค่าเป้าหมาย และตัวชี้วัดความสำเร็จไว้ก่อนล่วงหน้า โดยผู้รับผิดชอบให้สอดคล้องกับค่าเป้าหมายของสถานศึกษาที่กำหนด ส่งผลให้มีผลการประเมินมาตรฐานที่ 4 ในระดับคุณภาพ 4 แปลความหมายได้ดีมาก มาตรฐานที่ 5 ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาให้มีการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้ง 8 กลุ่มสาระ โครงการพัฒนางานวัดผลและประเมินผล โครงการติวเข้มวิชาการ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการนิเทศภายในสถานศึกษา โครงการวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โครงการเตรียมความพร้อมสู่มหาวิทยาลัย โครงการส่งเสริมรักการอ่าน จากการดำเนินงาน โรงเรียนได้ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดแผนงาน โครงการ โดยกำหนดให้ใช้วงจรคุณภาพ PDCA และโรงเรียนได้มีการกำหนดค่าเป้าหมาย และตัวชี้วัดความสำเร็จไว้ก่อนล่วงหน้า โดยผู้รับผิดชอบให้สอดคล้องกับค่าเป้าหมายของสถานศึกษาที่กำหนด ส่งผลให้มีผลการประเมินมาตรฐานที่ 5 ในระดับคุณภาพ 3 แปลความหมายได้ดี มาตรฐานที่ 6 ผู้เรียนมีทักษะในการทำงาน รักการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต โรงเรียนมีการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาให้มีการจัดกิจกรรม โครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการพัฒนากิจกรรมผู้เรียน โครงการส่งเสริมการแนะแนวศึกษาต่อ โครงการเตรียมความพร้อมสู่มหาวิทยาลัย โครงการเพิ่มประสิทธิภาพงานแนะแนว โครงการออมทรัพย์โรงเรียน โครงการสหกรณ์โรงเรียน โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทั้ง 8 กลุ่มสาระ โครงการธนาคารขยะ กิจกรรมชุมนุม น้ำดื่มฟ้าชมพู กิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาโครงงาน จากการดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดแผนงาน โครงการ โดยกำหนดให้ใช้วงจรคุณภาพ PDCA อย่างครบถ้วน โดยโรงเรียนได้มีการกำหนดค่าเป้าหมาย และตัวชี้วัดความสำเร็จไว้ก่อนล่วงหน้า โดยผู้รับผิดชอบให้สอดคล้องกับค่าเป้าหมายของสถานศึกษาที่กำหนด ส่งผลให้มีผลการประเมินมาตรฐานที่ 6 ในระดับคุณภาพ 5 แปลความหมายได้ดีเยี่ยม มาตรฐานที่ 7 ครูปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โรงเรียนได้ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาให้มีการจัดกิจกรรม โครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการพัฒนางานวัดผลและประเมินผล โครงการนิเทศภายในแบบกัลยาณมิตร โครงการพัฒนาสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษา โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โครงการส่งเสริมงานจัดการเรียนการสอน โครงการวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โครงการพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการสรรหาบุคลากรทางการศึกษา โครงการพัฒนาคุณภาพบุคลากร โครงการสรรหาบุคลากรชาวต่างชาติ จากการดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้มีการกำหนดค่าเป้าหมาย และตัวชี้วัดความสำเร็จไว้ก่อนล่วงหน้า โดยผู้รับผิดชอบให้สอดคล้องกับค่าเป้าหมายของสถานศึกษาที่กำหนด ส่งผลให้มีผลการประเมินมาตรฐานที่ 7 ในระดับคุณภาพ 5 แปลความหมายได้ดีเยี่ยม มาตรฐานที่ 8 ผู้บริหารปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาให้มีการจัดโครงการกิจกรรม เพื่อให้ผู้บริหารปฏิบัติงานตามหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โดยใช้รูปแบบการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ครอบคลุมทั้ง 5 งาน ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคลากร ให้พร้อมรับการกระจายอำนาจ ผู้บริหารมีการบริหารจัดการศึกษา ให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติราชการ โดยให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ในการกำหนดเป้าหมายร่วมรับผิดชอบดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ มีการนิเทศติดตาม กำกับและประเมินผลการดำเนินงานเป็นระยะ สร้างขวัญกำลังใจในการทำงาน ตลอดจนให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดแผนงาน โครงการ โดยกำหนดให้ใช้วงจรคุณภาพ PDCA อย่างครบถ้วนในการดำเนินงาน ให้มีการรายงานผลการดำเนินงาน และมีการสรุปรายงานการดำเนินงาน โดยเปรียบเทียบผลการดำเนินงานกับค่าเป้าหมาย และตัวชี้วัดความสำเร็จที่กำหนดไว้แล้วล่วงหน้า และให้นำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพ ส่งผลให้มีผลการประเมินมาตรฐานที่ 8 ในระดับคุณภาพ 5 แปลความหมายได้ดีเยี่ยม มาตรฐานที่ 9 คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง ชุมชน ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล โรงเรียนได้จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อให้ความเห็นชอบ แผนปฏิบัติราชการ โครงการกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ให้ความเห็นชอบ การพัฒนาหลักสูตร ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และความต้องการของผู้เรียน ชุมชนและท้องถิ่น ให้ความเห็นชอบ รายงานผลการดำเนินงานประจำปีของสถานศึกษา ให้ความเห็นชอบ ข้อเสนอแนะ สนับสนุน เกี่ยวกับการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2556 และให้ความเห็นชอบ เสนอแนะให้คำปรึกษาในการออกระเบียบข้อบังคับประกาศแนวปฏิบัติในการดำเนินงาน รวมทั้งมีส่วนร่วมในการกำหนดค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ตลอดจนมีการสรุปรายงานดำเนินงาน โดยเปรียบเทียบผลการดำเนินงานกับค่าเป้าหมายและตัวชี้วัดความสำเร็จที่กำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว และให้นำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้มีผลการประเมินมาตรฐานที่ 9 ในระดับคุณภาพ 5 แปลความหมายได้ดีเยี่ยมมาตรฐานที่ 10 สถานศึกษา มีการจัดหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน โรงเรียนมีการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาให้มีการจัดกิจกรรม โครงการต่างๆดังนี้ โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมชุมนุมวิชาการโครงการนิเทศภายในสถานศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการพัฒนางาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน การประเมินตนเองรายบุคคล การคัดกรองและจำแนกผู้เรียนเป็นรายกลุ่ม จากการดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้มีการกำหนดค่าเป้าหมาย และตัวชี้วัดความสำเร็จไว้ก่อนล่วงหน้า โดยผู้รับผิดชอบให้สอดคล้องกับค่าเป้าหมายของสถานศึกษาที่กำหนด ส่งผลให้มีผลการประเมินมาตรฐานที่ 10 ในระดับคุณภาพ 4 แปลความหมายได้ดีมาก มาตรฐานที่ 11 สถานศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อมและการบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มศักยภาพ โรงเรียนมีการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาให้มีการจัดกิจกรรม โครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการปรับปรุงพื้นที่ในสถานศึกษา โครงการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์งานอาคารสถานที่ โครงการปรับปรุงซ่อมแซมระบบไฟฟ้าในห้องเรียน อาคารเรียน และห้องสำนักงาน โครงการจัดซื้อและปรับปรุงซ่อมแซมโต๊ะเก้าอี้นักเรียน โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมในโรงเรียน โครงการพัฒนางานโภชนาการ โครงการพัฒนาระบบจราจรในโรงเรียน โครงการส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียน โครงการส้วมสะอาดปราศจากเชื้อโรค โครงการธนาคารขยะ โครงการปรับปรุงพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา โครงการพัฒนางานสารสนเทศและเว็บไซต์โรงเรียน จากการดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนได้ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดแผนงาน โครงการ โดยกำหนดให้ใช้วงจรคุณภาพ PDCA อย่างครบถ้วน โรงเรียนได้มีการกำหนดค่าเป้าหมาย และตัวชี้วัดความสำเร็จไว้ก่อนล่วงหน้า โดยผู้รับผิดชอบให้สอดคล้องกับค่าเป้าหมายของสถานศึกษาที่กำหนด ส่งผลให้มีผลการประเมินมาตรฐานที่ 11 ในระดับคุณภาพ 5 แปลความหมายได้ดีเยี่ยม มาตรฐานที่ 12 สถานศึกษา มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาตามที่กำหนดในกฎกระทรวง โรงเรียนนำกฎกระทรวงว่าด้วยระบบหลักเกณฑ์และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา พุทธศักราช 2553 มาเป็นแนวทางในการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษา โดยแต่งตั้งคณะกรรมการการประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ได้จัดทำประกาศมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และกำหนดค่าเป้าหมายทั้ง 15 มาตรฐาน 65 ตัวบ่งชี้ ประจำปีการศึกษา 2556 โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4 ปี และมีแผนปฏิบัติราชการประจำปี ระหว่างดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการ มีการนิเทศติดตามช่วยเหลือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินงานวิชาการ มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และจัดทำรายงานส่งเขตพื้นที่การศึกษาตามกำหนดทั้งสองครั้ง โรงเรียนมีระบบข้อมูลสารสนเทศที่ครบถ้วน และให้บริการสารสนเทศผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โรงเรียนได้เตรียมการประเมินไว้อย่างเป็นระบบทั้งเครื่องมือ รวบรวมข้อมูล และระบบการประเมิน ได้แต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิจากเขตพื้นที่การศึกษา ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมิน รวมทั้งได้นำผลการประเมินมาเป็นฐานข้อมูลในการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องได้เป็นอย่างดี โดยโรงเรียนได้มีการกำหนดค่าเป้าหมาย และตัวชี้วัดความสำเร็จไว้ก่อนล่วงหน้า โดยผู้รับผิดชอบให้สอดคล้องกับค่าเป้าหมายของสถานศึกษาที่กำหนด ส่งผลให้มีผลการประเมินมาตรฐานที่ 12 ในระดับคุณภาพ 5 แปลความหมายได้ดีเยี่ยม มาตรฐานที่ 13 สถานศึกษามีการสร้างส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาให้มีการจัดกิจกรรม โครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการสารสนเทศและเว็บไซต์โรงเรียน โครงการเครือข่ายโรงเรียนกับชุมชน โครงการพัฒนาปรับปรุงห้องปฏิบัติการ โครงการปรับปรุงพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา กิจกรรมการเรียนการสอน และการใช้สื่อนวัตกรรม การเรียนรู้รายวิชาผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น กิจกรรม Open House เพื่อให้โรงเรียนในเขตพื้นที่บริการ และพื้นที่ใกล้เคียง ได้เข้ามาเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งโรงเรียนได้ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดแผนงาน โครงการ โดยกำหนดให้ใช้วงจรคุณภาพ PDCA อย่างครบถ้วน ส่งผลให้มีผลการประเมินมาตรฐานที่ 13 ในระดับคุณภาพ 5 แปลความหมายได้ดีเยี่ยม มาตรฐานที่ 14 การพัฒนาสถานศึกษา ให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ ปรัชญาและจุดเน้นที่กำหนดขึ้น โรงเรียนมีการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาให้มีการจัดกิจกรรม โครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศ ทั้ง 8 กลุ่มสาระ โครงการประกวดโครงงาน โครงการส่งเสริมวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมกลุ่มอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โโครงการปรับปรุงห้องเรียน โครงการปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ รองรับรูปแบบการเรียนรู้ ทักษะงานอาชีพ และคุณภาพชีวิต โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน กิจกรรมของหายได้คืน กิจกรรม5ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย ซึ่งโรงเรียนได้ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดแผนงาน โครงการโดยกำหนดให้ใช้วงจรคุณภาพ PDCA อย่างครบถ้วน โรงเรียนได้มีการกำหนดค่าเป้าหมาย และตัวชี้วัดความสำเร็จไว้ก่อนล่วงหน้า โดยผู้รับผิดชอบ ให้สอดคล้องกับค่าเป้าหมายของสถานศึกษาที่กำหนด ส่งผลให้มีผลการประเมินมาตรฐานที่ 14 ในระดับคุณภาพ 5 แปลความหมายได้ดีเยี่ยม มาตรฐานที่ 15 การจัดกิจกรรมตามนโยบาย จุดเน้น แนวทางการปฏิรูปการศึกษา เพื่อพัฒนาและส่งเสริมสถานศึกษาให้ยกระดับคุณภาพสูงขึ้น โรงเรียนมีการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาให้มีการจัดกิจกรรม โครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการพัฒนางานแผนงาน โครงการพัฒนาระบบควบคุมภายใน โครงการพัฒนาระบบงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โครงการประกวดโครงงาน การส่งเสริมวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมกลุ่มอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ รองรับรูปแบบการเรียนรู้ ทักษะงานอาชีพ และคุณภาพชีวิต โดยสนับสนุน ส่งเสริมให้บุคลากร วิเคราะห์ วางแผน และจัดทำโครงการ กิจกรรม เพื่อตอบสนองนโยบาย จุดเน้นตามแนวทางการปฏิรูปการศึกษา โดยผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วม ในการดำเนินงานทุกขั้นตอน โรงเรียนได้มีการกำหนดค่าเป้าหมาย และตัวชี้วัดความสำเร็จไว้ก่อนล่วงหน้า โดยผู้รับผิดชอบให้สอดคล้องกับค่าเป้าหมายของสถานศึกษาที่กำหนด ส่งผลให้มีผลการประเมินมาตรฐานที่ 15 ในระดับคุณภาพ 5 แปลความหมายได้ดีเยี่ยม ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 63 ประจำปีการศึกษา 2556 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดนครพนมมุกดาหาร ระหว่างวันที่ 11-13 ธันวาคม 2556 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการเขียนเรียงความและคัดลายมือ ช่วงชั้นที่ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ช่วงชั้นที่ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ช่วงชั้นที่ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดภาพยนตร์สั้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะได้รับรางวัล 1. เหรียญทองการแข่งขันขับร้องเพลงไทยสากลประเภทหญิงช่วงชั้นที่ 3 2. เหรียญทองการแข่งขันเดี่ยวขลุ่ยเพียงอช่วงชั้นที่ 3 3. เหรียญทองการแข่งขันเดี่ยวระนาดทุ้มช่วงชั้นที่ 3 4. เหรียญทองการแข่งขันขับร้องเพลงสากลประเภทหญิงช่วงชั้นที่ 4 5. เหรียญทองการแข่งขันการแสดงมายากล 6. เหรียญทองการแข่งขันเดี่ยวระนาดทุ้มช่วงชั้นที่ 4 7. เหรียญทองการแข่งขันเดี่ยวของวงเล็กช่วงชั้นที่ 4 8. เหรียญทองการแข่งขันรำวงมาตรฐานช่วงชั้นที่ 3 9. เหรียญทองการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทหญิงช่วงชั้นที่ 3 10. เหรียญทองการแข่งขันเดี่ยวซอด้วงช่วงชั้นที่ 4 11. เหรียญทองการแข่งขันเขียนภาพไทยประเพณีช่วงชั้นที่ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี 1. เหรียญทองการแข่งขันสร้างเว็บเพจประเภท Text Editor ช่วงชั้นที่ 4 2. เหรียญทองการแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือช่วงชั้นที่ 4 3. เหรียญทองการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ช่วงชั้นที่ 4 4. เหรียญทองการแข่งขันตัดต่อภาพยนตร์ช่วงชั้นที่ 4 5. เหรียญทองการแข่งขันจัดสวนถาดแบบชื้นช่วงชั้นที่ 3 กิจกรรมเรียนร่วม 1. รางวัลเหรียญทองการแข่งขันการวาดภาพระบายสีประเภทบกพร่องทางการได้ยินช่วงชั้นที่ 3 2. เหรียญทองการแข่งขันวาดภาพระบายสีประเภทบกพร่องทางการได้ยินช่วงชั้นที่ 4 ผลการประกวดในโครงการสะพานสานฝันเยาวชนนักประดิษฐ์รุ่นที่ 6 ได้รับรางวัลชนะเลิศได้รับโล่รางวัลและรางวัลสนับสนุนจำนวน 40,000 บาททุนการศึกษาสำหรับนักเรียนจำนวน 5,000 บาทโดยนักเรียนดังกล่าวได้รับทุนการศึกษาเมื่อเข้าศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีคนละ 240,000 บาทตลอดหลักสูตร ในการแข่งขันการประกวดสื่อสร้างสรรค์ประเภทหนังสั้นหัวข้อการเตรียมพลังคนรุ่นใหม่สู่การเป็นประชาคมอาเซียนจัดโดยสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสคนพิการและผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โรงเรียนนาจลวยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 โดยได้รับรางวัลจากผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จากเรื่องตากล้าโดยทีมงานผู้ผลิตกลุ่มลูกหมากจองชมรมภาพยนตร์สั้นโรงเรียนนาจลวย และนี่คือผลการดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนนาจะหลวย
เสียงกา ตรงหน้าย้อยเฝ้าคอยอำนวย เที่ยวห้างเปลืองเงินลองมาเดินป่านาจะรวย นอนเต้นลมเย็นสวยสวยสาวนาจะรวยจะช่วยดูแล นอนเต้นลมเย็นสวยสวยสาวนาจะรวยจะช่วย take care